ได้ไหมครับพร้อมไหมครับท่านพร้อมไหมครับ อาจารย์ก็ค่อย ค่อยตัดเลยนะครับค่อยๆตัดช้าๆนะครับผมพร้อมนะครับพร้อมนะครับ
ค่ะพร้อมนะคะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะก็ได้เวลาแล้วก็ ทำพิธีการเปิดค่ะเดี๋ยวพี่แพนนับสาม สอง หนึ่งค่ะ ค่ะขอบคุณท่านชูศักดิ์แม่นทิมและท่านสสหรือว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะพร้อมทั้งท่านหลายคณะอยากได้ถ่ายภาพร่วมด้วยนะคะ
ส่วนประกอบจากสมอไทยนะคะ มะขามป้อมค่ะสมอไทยสมอพิเภกค่ะสามอย่างนี้ก็อันนี้ได้รับรางวัลเหรียญเงินนวัตกรรมจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ค่ะ ค่ะวิดีโอนะคะค่ะทั้งหมดนี้ก็มีสามร้อยกว่าชนิดค่ะค่ะ
นี่ตัวนี้ก็สุดยอดมาก
ค่ะอันนี้เซรั่มรังไหมได้รับรางวัล
การเดินทางท่องเที่ยวสู่นะครับตลาดนัดชุมชนรักโลกของเรานะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเป็นครั้งแรกในการจัดงานด้วยนะครับและก็ บุญมากนะครับและท่านพัฒนาการอำเภอท่าม่วงนะครับนัดชุมชนรักโลกของเราในครั้งนี้นะครับดังนั้นทุกท่านที่เดินทางมาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยกันอย่างเต็มที่เลยนะครับตลาดของเรานะครับเป็นตลาดเป็นตลาดเรียกว่าเป็นคอร์สที่มีความนะครับมีผู้ที่สนใจนะครับแล้วเราก็มีการเปิดคอร์สนะครับสอนนะครับโดยนะครับไม่เรียกว่านะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆด้วยสำหรับในงานวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็แวะเวียนขึ้นมานะครับ นะครับจากมูลนิธิ
ว่าเราได้รับรางวัล
นะครับป่วยพ
ในธุรกิจอะไรบ้างตลอดระยะเวลาที่แปดปีที่ผ่านมา
ึ่งพระกรนะครับดรป่วยพึ่งพระกรด้วยนะครับในขณะนี้ท่านประธานเราก็ได้เยี่ยมชมนะครับและได้แถลงความโลกนะครับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับของรัชกาลรัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับ
รางวัล ค่ะ จะเป็นรางวัลที่บริษัทภาคภูมิใจค่ะเพราะว่าเป็นรางวัล ภาคภูมิใจของธุรกิจ
นะครับวันนี้ต้องบอกว่ากลุ่มกิจกรรมของเรานะครับได้รับความสนใจและได้รับการสนับสนุนอย่างยิ่งจากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในหลายๆช่องทางนะครับทั้งสื่อมวลชนหลักของจังหวัดราชบุรีและสื่อสอนอยู่เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็
ทั้งในเรื่องของชุมชนด้วยในเรื่องของธุรกิจทั้งพนักงานการดูแลพนักงานด้วยอะไรด้วยเนี่ย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นรางวัลก็ สอนละเอียด ละเอียดยิบเลย
มีผู้ที่สนใจนะครับนำไปต่อ
เอาไปประกอบอาชีพแล้วก็ขายได้เยอะ
และ
ยอด
จากเสื้อ
ก็ส่วนหนึ่ง
ประกอบอาชีพ
ยืดตัวหนึ่งสอง
เราก็
ได้ด้วยนะครับต้องบอกว่า
ร้อยก็เป็น สี่ห้าร้อย
ห้าร้อยและส่วนหนึ่งเราก็รับซื้อด้วย
เป็นอีกผลิตภัณฑ์นะครับที่กำลังได้รับความนิยมและเป็นอีกอาชีพที่ได้รับความสนใจ
รับซื้อจากชุมชนด้วย นี่เป็นใบไม้
ใบไม้ที่เอามา
ด้วยนะครับ
เป็นใบไม้ที่เอามาใช้
ทำสิ่งต่างๆ
แป้ง
แวะขึ้นมาชมได้นะครับมีโต๊ะนะครับมีวัสดุอุปกรณ์นะครับวัตถุดิบในการเตรียมนะครับเตรียม
กวนแป้งเสร็จแล้วเราก็เอามารีดประกอบกับไส้ค่ะก็จะเป็น ขนมแบบนี้
จะ
ให้กับคุณแม่ที่สนใจแล้วนะครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นขนมที่งะเป็นงานฝีมือแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าได้สูงด้วย
ทำเป็นของชำร่วยของฝากได้
ค่ะ อ่าเปี๊ยะกุหลาบแป้งสด
เปี๊ยะกุหลาบแป้งสดค่ะ แล้วก็คอร์สเบเกอรี่เนี่ยเราจะมีเรียนทุกวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
ก็ท่านที่มาเรียนเนี่ยก็เสียเพียงค่าอุปกรณ์ท่านละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แล้วนำขนมกลับบ้าน
สองเมนูค่ะ เช้าหนึ่งเมนูบ่ายหนึ่งเมนูค่ะ ตอนเย็นก็รับขนมกลับบ้าน ก็เป็นคอร์สที่ทุกวันเสาร์ทุกท่านสามารถ walk in เข้ามาเรียนได้ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับสอบถามขออนุญาตติดไมค์
เราสามารถ drain เอาน้ำเหลืองที่บริเวณใต้ตา
นะครับเป็นการนวดคอบ่านะครับแข้งขาเพื่อสุขภาพด้วยนะครับ
โดยไม่ได้ใช้วิธีรุนแรง เพราะโดยส่วนตัวเนี้ยอายุหกสิบสองปี ก็ดูแลตัวเองมาสิบปี อ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะ
นะครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตลาดผลิตภัณฑ์นะฮะของชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้สดฟักทองหรือจะเป็นส่วนของเสื้อผ้านะครับทุกอย่างต้องบอกว่าวันนี้ราคาลดพิเศษมากๆเลยนะครับ
โอ้ มองที่สวนแก้วกับ
ยังไม่ได้เห็น
เมื่อกี้ยังตกค้างอยู่นะฮะ ให้จบเพลงไปเลยครับ
โอเคครับ สวัสดีครับเอ่อวันนี้มีงานตลาดชุมชนชีววิถีที่ท่าม่วงนะครับ อยากจะสอบถามครับว่าเอ๊ะเหตุผลที่จัดงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรครับ
ค่ะ สืบเนื่องจากที่สวนของเรานะคะได้จัดหลักสูตรคอร์สสร้างอาชีพมา ห้า ปีแล้วค่ะ เราได้นำงบธุรกิจของเรานะคะ ซึ่งเป็นงบโฆษณาในรูปแบบ ซี เอส อาร์ นะคะ มาสร้างสวนแห่งนี้ และทุกเสาร์อาทิตย์นะคะเราก็มีการจัดหลักสูตรงานอาชีพต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนชงกาแฟ การสอนคอร์สออนไลน์ การสอนทำโซลาร์เซลล์ทำสบู่ทำแชมพูนะคะทำผ้ามัดย้อมทำ eco print นะคะ สอนนวดหน้านวดไทยนะคะ สอนถักห่วงถุงเท้าจากเศษวัสดุที่เหลือใช้นะคะ ต่างๆมากมายค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรงานสร้างอาชีพที่ทางธุรกิจของเราได้คืนสู่สังคมนะคะ วันนี้ค่ะเราอยากจัดงานนี้ค่ะ เพื่อที่จะ ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มาร่วมงาน หรือผู้ที่สนใจค่ะ เข้ามาเรียนมากๆค่ะ มากๆกว่าเดิมที่เคยมาเรียนกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังส่งเสริมอาชีพกลับไปสู่ชุมชนในเรื่องของการที่มาเรียนแล้วได้อาชีพกลับไปอย่างไรนะคะ แล้วก็ให้มาออกร้านประชาสัมพันธ์ร้านของตนเองด้วยค่ะ และนอกจากนี้เราก็ยังมีการให้หนูๆนักเรียนนะคะ ที่มีความสามารถทางด้านต่างๆค่ะมาประกวดเพื่อชิงทุนการศึกษาที่สวนเราอีกด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะมีการจัดในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ก็สองวันนี้เป็นการจัดครั้งแรกของสวนเรา อยากให้มี ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมงานนะคะ เพื่อมาช้อปปิ้งสินค้าชุมชน ซึ่งเป็นสินค้าจากเกษตรกรกลุ่มแม่บ้านนะคะ เป็นสินค้าที่ปลอดสารเคมีนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจสวนเราด้วยค่ะ ซึ่งเราจัดเป็นครั้งแรกและเราก็อยากมีการจัดครั้งต่อๆไปอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือไม่มีอะไรถามเลยครับจบเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ